เบิ่งค่ะลูกไส้แม่นางปู๊ดขาหลังเตะขีดดินทรายไงทวนๆเลย ป๊าด จ่อยบอกซ้อมขาครับจะได้เจอพี่บัวแล้ว ซ้อมขาไว้ครับโอ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะมีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะเสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะกระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะนี่ค่ะมีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นอ่าเป็นกระติบข้าวนะคะเป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจอยเราด้วยละกันนะคะสามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจอยนะคะหรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์แม่นางนะคะเดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
รถจักร
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยค่ะอู้ลูกชายแม่นางหาวแห้งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ คุณค่ะลูกชายแม่นางหาวยางคักเลย นานๆได้ออกมา on tour ค่ะเนาะ เสร็จจากแสดงแล้วค่ะก็พาเดินอ่าเล่นออกกำลังกายค่ะ ค่ะเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ เปล่ายางคักเลยลูกชาย ว้าย ไป พ่อบอกว่าจะพาไปหาพี่บัวไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า ฮะ บอกไปเซิร์ฟเซิร์ฟก็ได้ กำลังคุยกันกับพ่อเบิร์ดอยู่เพราะว่า พ่อเพิ่นยานอะทางพี่บัว เขา ออนไลน์ เสียงไหมเสียงเสียงเป๊ะๆโอ้ยเสียงใสค่ะลูกไส้ไม่น่าค่ะ ค่ะ หาวค่ะหาวแน่ค่ะ คุณแกแม่ไปเลยได้นะคะ เสียงเสียง อย่าเตะของพ่อ อย่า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  โอ้ย นักเลงขาหลังอีหลีค่ะ ใส่พอใส่พอมันจะไปเล่นกินดีไซน์เลยนี่ มันจะไปเล่นกินดีไซน์จะไปหาหมองพีพันยูด้วยนะ พุ่นนะพุ่นนะ มือมือลูก เออรู้รู้จะลากไปหาตรงพี่เมย์ผูกพี่เมย์ยังไม่มาเลย อ่ะเดี๋ยวยังไง รอดูค่ะว่าเข้าไปทางบ้านพี่บัวบานแล้วจะเป็นยังไงนะคะ พาไปหาลูกพี่บัว รู้ว่าทางนี้เป็นทางเข้าบ้านลูกพี่บัวโอ้โห ดูดูเดินสะฝุ่นตลบเลย ขาหลังนี่ไม่มีแผ่วครับ <laughs> นี่ มือน้อยๆอะ ได้หักหญ้าข้างทางก็ได้ดีใจไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเซฟคุณแม่ระวังคุณแม่ด้วยค่ะ เบิ่งค่ะลูกไส้ไม่นั่งปูขาหลังเตะขีดดินไส้ไงทวนๆเลย ป๊าด จอยบอกซ้อมขาครับจะได้เจอพี่บัวแล้ว ซ้อมขาไว้ครับโอ้ย ซ้อมขาหลังครับจะได้พอพี่บัวแล้ว หาวจ้ามาเชื่อตา เห็นพี่บัวเขาเห็นพี่บัวเขาเลยหาว โอ้ยบัว เอาบัวงอนลำนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้ พี่บัวงอนรับนักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้เลย พี่บัวพี่บัวเห็นใจพี่บัวเห็นใจพี่บัวหาว งดครับอดแล้วครับ อดมาหาพี่ว่าจะมาหาพี่บัวไม่ได้หาเลย กลับบ้านครับ <laughs> พี่บัวเขากำลังวุ่นอยู่ พี่บัวกำลังวุ่นในการขายอาหารอยู่นะคะ เราก็จะตรงดิ่งกลับบ้านค่ะ โอ้ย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  ญาติหมา เอ้ยหายหายค่ะหาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขาหลัง โอ้ โอ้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  พ่อ แอะแอะลูก พุ่นนะพุ่นนะ โอ้หาวค่ะค่ะ เบียดแม่กลับไปกลับมา สายปาดค่ะปาดหน้าปาดหลัง โอ้ยคุณนะ ผู้ใดล่ะ พ่อผู้ใดล่ะ อ้าวฮือบานี่เอา เอาแม่เอาแม่โห ไม่น่าเชื่อครับ เราจะมาพ่อกันครับ ในรอบจากปีไม่รู้นะครับ โอ้ยพี่กันนอกกำลังได้พ่อกันมาเด้อขวัญ เอิดขวัญให้นะพี่กันนอกกำลังได้มาพ่อกัน อ่า
จอยมาแล้ว พี่กันน้องเพิ่นจะเชิญหนากันแล้วค่ะแม่แม่คะพี่กันน้องเพิ่น จอยครับพี่จอย จอยมาแต่ไสนี่
ลองมาแต่เหตุงาน
โอ้ยจอย จอยอัน ไปโรงเรียน จอย ไปไปลูกไปไปไป
เอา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 บ่ยอมบ่ยอมเอา เอาบ่ยอมบ่ยอม มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาพี่อย่าเบ้า กำลังกลับมาจากทำงานครับ พี่กันนอกกำลังโดนๆได้มาพอกันเทื่อนึง ถ้าบ่ขี่รถตันตามกันกับบ่พอกันไงวะ โอ้เจอน้องเฉยเลย มิ่งก็จะไปขายอาหารเหมือนกันนะคะ มันนะมันนะโอ้ โอ้โอ้รัดหนาแม่มาละโอ้ยบ่หอนเฮือนดอก โอ้โห ขาหลัง จะเตะถึงแม่ด้วยลูกเอ้ย เบียดเบียดเบียดแม่ไม่ให้แม่แวะเข้าซอยครับ ไม่ให้แม่แวะเข้าบ้านโอ้โห แม่โอ้ยผมยังไม่สะใจเลยแม่ แม่จะมือเฮือนไม่ได้นะแม่ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้โห บอกแล้วค่ะอย่าให้จอยออกจากบ้านค่ะ ถ้าจอยออกจากบ้านเนี่ยความบันเทิงนี่ เยอะแยะเลย <laughs> กินใบไผ่ได้บ่พ่อ มือหน่อยค่ะ มือหน่อยแวะ คุณนะ ดึงบ่ขาดกระสร้างอะค่ะแต่ได้ดึงได้จับได้บาย มีแหงแล้วนะ กลับบ้านกลับบ้านนะคะ ต้องอ่าตอนนี้ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ save save ก่อนแสดงเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวรออีกสัก อ่าวันสองวันเนาะเดี๋ยวเราค่อย ค่อยออกไปประจำอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> พอเมื่อย พอเมื่อยอีพอแล้วอันนี้ คนมาด้นๆเดี๋ยวใส่กางเกงยีนรอ ลูกชายผ้า อันนี้เก่งจะสุดทาง <laughs> อุ้ยมาหอนเฮือนขี่แตก มาหูแล้ว หัวกลางมวนค่ะมือนี่โอ้ย ไปโชว์ power อย่างคักเลยค่ะขาหลังนี่บ่ต้องห่วงเบิ่งค่ะ <laughs> หิวนมไปบัดนี้ เล่นเมื่อยแล้วหิวนมไป อีแม่เรา กำลังอันนี้หน่อยดีหน่อย เพราะว่า หายได้อ่ะเนาะเพิ่งหายได้ไม่นาน ค่อยๆบำรุงกันไปค่ะ เดี๋ยวอีก ไม่นานก็คงจะ อ้วนเหมือนเดิม อันนี้โอ้หิวนมขอกินนมหน่อยครับแม่ครับ ขี้ออนค่ะขี้ออนออนแม่กินนม เดี๋ยวรออ่ารอบบ่ายเราก็จะได้ไปทำงานอีกค่ะรอบนี้ก็คือ เราจะมาอยู่กลับมาอยู่ที่บ้านก่อนวันนี้เดี๋ยวรอดู น่าจะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ค่ะเราจะได้ออกไปอยู่นู่นเลยนะคะ ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ